สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้คุณครูเค้กจะพานักเรียนทุกคนไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษามาที่หน้าหนึ่งร้อยหกแล้วนะคะ นักเรียนจะพบกับแบบฝึกหัดตอนที่สิบ คำชี้แจงระบายสีดอกไม้ที่ประสมด้วยเสียงสระเออ ระบายสีดอกไม้ที่ประสมด้วยเสียงสระเออนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดตอนที่สิบนะคะ นักเรียนมารู้จักสระเออกันก่อนนะคะ สระเออ เออ อ่านว่าเออ สระเออ เป็นสระที่ประสมด้วยสระเอ และสระอนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระเออ จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลาง ระหว่างสระเอ กับสระอนะคะ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเออ เจอ เธอ เบลอ สามคำนี้เป็นคำที่ประสมด้วยสระเออนะคะ สระเออ เมื่อมีตัวสะกด สระอจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ ตัวอย่างคำ เดิม เกิด เนิน ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำที่ประสมด้วยสระเออ แบบมีตัวสะกด สระอจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ สระเออ เมื่อมียอเป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปหายไปนะคะ ตัวอย่างคำ คำว่าเลย เตย เมย สามคำนี้เป็นคำที่ประสมด้วยสระเออ มีตัวยอเป็นตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า สระอจะลดรูปหายไปนะคะ คำที่ประสมด้วยสระเออ มีตัวสะกด แต่สระเออยังคงรูปดังเดิม คือคำว่าเทอมนะคะ คำว่าเทอมคือคำที่ประสมด้วยสระเออ และมีตัวสะกด แต่สระเออยังคงรูปดังเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักสระเออแล้ว นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดตอนที่สิบในหน้าที่หนึ่งร้อยหก คำชี้แจง ระบายสีดอกไม้ที่ประสมด้วยเสียงสระเออ ระบายสีดอกไม้ที่ประสมด้วยเสียงสระเออนะคะ มาดูที่บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกมีคำว่าเกลือ เจอ จอบ คำไหนที่ประสมด้วยเสียงสระเออคะ คำว่าเจอนะคะ คำว่าเจอคือคำที่ประสมด้วยเสียงสระเออ นักเรียนระบายสีดอกไม้คำว่าเจอนะคะ บรรทัดที่สองคำว่าเธอ เดิม เปิด คำไหนที่ประสมด้วยเสียงสระเออคะ คำที่ประสมด้วยเสียงสระเออคือคำว่าเธอ คำว่าเดิม คำว่าเปิด ทั้งสามคำเลยนะคะ ในบรรทัดที่สองที่ประสมด้วยเสียงสระเออ นักเรียนระบายสีคำว่าเธอ คำว่าเดิม และคำว่าเปิดนะคะ มาดูคำในบรรทัดต่อมานะคะ มีคำว่าเป็ด เตย ออก คำไหนที่ประสมด้วยสระเออคะ คำว่าเตยนะคะ นักเรียนระบายสีดอกไม้คำว่าเตยนะคะ บรรทัดต่อมามีคำว่าเทอม เพียง เสริม คำไหนที่ประสมด้วยสระเออคะ คำว่าเทอมกับคำว่าเสริมนะคะ นักเรียนระบายสีดอกไม้คำว่าเทอมกับคำว่าเสริมนะคะ มาดูบรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมามีคำว่าเสียม เนย อ้อย คำไหนที่ประสมด้วยสระเออคะ คำว่าเนยนะคะ นักเรียนระบายสีคำว่าเนยนะคะ บรรทัดต่อมามีคำว่าเลิก ตอบ เกิน คำไหนประสมด้วยเสียงสระเออคะ คำว่าเลิกกับคำว่าเกินนะคะ นักเรียนระบายสีดอกไม้คำว่าเลิกกับคำว่าเกินนะคะ ในวันนี้ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร สามารถสอบถามคุณครูมาได้นะคะ ให้นักเรียนได้ลงมือทำแบบฝึกหัดให้เสร็จค่ะ